พัทยา i n t e r เ a t i o n a l Pride Festival 2025ปิดท้าย p r i d มันอย่างยิ่งใหญ่จัดขบวนพาเหรดริมทะเลยาว4.5กิโลเมตรกว่า70ขบวนเซเลบคนดังนางงามเข้าร่วมง,งานอย่างเนืองแน่นนำโดยบีน้ำทิพย์วีนาปวีนาอามชุติมาจัดต่อเนื่องเป็นปีที่7ร่รวมผลักดันพัทยาสู่เมืองหลวง LGBTQIA+ โดยดรสุริยะและเซ็นทรัลพัฒนาย้ำเดินหน้าอย่างยั่งยืนพร้อมเติมสีสันความเท่าเทียมและพลังแห่งความรักทุกปีติดตามภาพบรรยากาศและข่าวสาร งานได้ที่ f a เฟซ o o ๊กแฟนเพจสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการวัยรุ่นไทยและวัยทำงานและ Facebook เครือข่ายนักธุรกิจ l g b t q แห่งประเทศไทยคือปีนี้ต้องบอกก่อนว่าปีนี้ได้มาทำแบบเต็มที่เลยคือทางเซ็นท่านพระยายก็ให้โอกาสเราได้แสดงฝีมือเนาะแล้วก็ทางเจมก็ให้เราทำทุกอย่างแล้วก็อนุมัติให้เราแบบหมายถึงว่าอนุมัติรูปแบบของการจัดงานทั้งหลายเนี่ย ให้เราเร็วมากแล้วเราก็เป็นคนที่ทํางานเร็วด้วยก็เลยได้มีโอกาสทํางานอย่างมีความสุขบนความรู้สึกที่เรารักชนัพัทยานะครับก็ก็เลยทําออกมาได้แบบเต็มที่มากคือจริงๆอ่ะอย่าบอกว่าเราเป็นผู้ผักดันดีกว่าเราเราไม่มีอํานาจขนาดนั้นเนาะที่จะผักดันแต่เราอยากทําให้กับสังคมได้เห็นว่าเอ๊ะมันยังมีกลุ่มกลุ่มคนที่เขาต้องการผักดัน เรื่องราวทั้งหลายให้มันสอดคล้องกับคันลองคลองธทมในการที่จะดูแลของประชาชนอย่างไรให้ความเท่าเทียมอย่างไรคือเราไม่ได้เรียกร้องแต่เราอยากให้ทนรู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้มาเจอกันบวกกับพระยาเป็นเมืองท่องเที่ยวทุกคนอยากจะมาอยู่แล้วเป็นคุณเดิมแล้วก็อยากให้ทุกคนมาแล้วแบบมาทํากิจกรรมกันที่นี่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับต้องบอกกอนว่าทําไมถึงจัดที่เซ็นทรันหลายคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็น เอกชนทำไมต้องมาจัดที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกกันว่าเซนท่านเป็นจุดที่สวยที่สุดของชายหาดที่จะเป็นที่รวมของคอมมูนิตี้ได้และเซนท่านนองกเออ็เปิดทางให้เราในการทำกิจกรรมทั้งหลายเราเลยมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมท้องถิ่นจริงๆโดยเซนท่านเป็นผู้ขับเคลื่อนร่วมกันกันกบเราก็เลยได้โอกาสมาทำงานตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ทุกๆปีครับคือเอาต้องบอกก่อนว่าเราเคย เคยเป็นแฟนคลับของคุณบีน้ําทิพย์เนอะแล้วก็วันนี้เราก็ได้คุณบีน้ําทิพย์มาจริงๆด้วยคือรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วก็ความหลากหลายของผู้เข้าช่วยเ,เข้าร่วมงานก็มากขึ้นรวมไปถึงเวทีต่างๆหรือดาราศิลปินอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้กระทั่งองค์กรท้องถิน่นหรือองค์กรต่างจังหวัดหรือองค์กรต่างประเทศก็เข้าร่วมเยอะมากครับผมก็รู้สึกดีครับแล้วก็จะทําให ยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดไปครับถ้าในมุมของสูตรการค้าเราเนี่ยเราก็อยากให้เป็นพื้นที่หนึ่งในการที่จะส่งเสริมความเท่าเทียมแล้วก็ส่งเสริมความภาคภูมิใจให้กับทุกๆคนในพัทยาครับซึ่งพัทยายก็เป็นจุดศูนย์กลางอย่างที่ท่านนายกพัทยาก,กล่าวว่าเราคือเมืองหลวงของ LGBTQ+ ครับนั้นเราอยากเป็นเวทีเป็นสถานที่สําหรับทุกๆคนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและส่งเสริมความภาคภูมิใจนี้ครับเือจริงๆสูตรการค้าของเราเนี่ยก็ ทำงานร่วมกับเมืองพัทยามาโดยตลอดแล้วก็จริงๆของเราจัดงานเอ็นเอ็นพัทยาเอนะ็นเนชันแนลไพร์นต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่7แล้วในแต่ละปีก็ได้รับการตอบรับจากทั้งผู้จัดพาร์ทเนอร์นะครับโดยเฉพาะเมืองพัทยาที่ช่วยกันอยา่างเต็มที่พาร์ทเนอร์การท่องเที่ยวต่างๆที่แต่ละปีแต่ละปีก็ต้องอบอกว่ายิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเราก็รู้สึกว่าเรายินดีแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นสนวบสนุนในการกิจกรรมนการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับผมบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเราครับต้องเรียนว่าเป็นนนพื้ทที่สหรับุกค เราอยากเปิดพื้นที่กับทุกทุกคนเปิดพื้นที่กับทุกๆความเท่าเทียมในการที่จะมาใช้บริการของเราแล้วเราก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลทุกๆความเท่าเทียมที่เป็นลูกค้าของเราทุกคนครับใช่ค่ะปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะรู้สึกว่างานนี้สงผลมากๆแล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะแล้วก็การมาเที่ยวพัทยาเนี่ยมันก็มีความอบอุ่นแล้วซึ่งปีเนี่ยได้มีโอกาสมาทำธุรกิจที่พัทยาะคะ่ะรู้สึกว่าที่นี่ เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีครบทุกอย่างแล้วก็มีความ,สมาเสุขภาพเท่าเทียมกันที่นี่ก็คือเป็นจุดศูนรวมของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะและตอนมาร่วมเดินเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแต่ว่างานอลังการจริงๆต้องบอกว่าผู้จัดเนี่ยคือสุดยอดจริงๆอยากให้มีจัดอีกต่อไปทุกปีค่ะจริงแล้วมีคิดอย่างนั้นมาเสมอะคะ่ะเรื่อง LGBTQ นะคะพว่ามีคิดว่าความเสมอภาคเท่าเทียมกันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราควรมีให้กันตั้งแต่แรก ะะก็เหมือนแบบที่พี่เขาบอกว่าความเท่าเทียมกันหรือความแบบว่าสบายใจคนเริ่มจากที่บ้านถ้าเกิดที่บ้านมีอะไรที่เราแบบว่าสามารถสื่อสารพูดคุยกันได้ก็อยากให้เปิดเปิดใจพูดคุยกันแล้วก็สนับสนุนสล่กกันลนคะคะปีหน้าก็ต้องเป็นแบบต้องคุยกันเยอะเลยเพราะว่าปีนี้เราทําใหญ่ขึ้นแล้วี่แจ้เรารู้สึกว่าเอะเราจะมีอะไรเล่นอีกเนาะปีหน้าก็คงเป็นงานยากของเราแต่ก็ไม่ขนามือเราก็คือสามารถที่จะทำได้แต่ก็คือขอบคุณ บรรดาสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่ที่เราเชิญไปเนี่ยทุกคนตอบรับด้วยความจริงใจด้วยความรักแล้วก็อยากจะมาจริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่มีคุณค่ามากๆเลยถ้าเราต้องจ้าเอาพูดตังๆว่าถ้าเราต้องจ้าเนี่ยคือมูลค่าสูงมากเราคิดว่างานนี้มันเป็นงานของพลังของพวกเราเองครับผม